เดี๋ยวไปดูเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม เลขธูปตัวแรกที่สาวแหม่มจุดขอปู่ หมายเลข 5 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ชัดเจนครับ ชัดเจน หมายเลข 5 เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค บ่ว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด ถือว่าปู่เพิ่นให้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ เป็นผู้มอบให้ สาธุ สาธุ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมี ปู่กับย่ามอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง การค้าการขายก็ให้ขายดิบขายดี สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม สวัสดีครับผม บ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าปากโดมครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดกับปู่กับย่าอยู่วัดป่าปากโดมครับผม งวดที่แล้วครับ สาวแหม่มเพิ่นจุดได้ 213 213 หรือเป็น 218 ก็ได้ครับผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าสาวแหม่มเพิ่นบ่ได้ซื้อ 213 ครับ เพิ่นซื้อ 218 ครับ เพิ่นได้รับโชคมื้อนี้ เพิ่นก็เลยจะมาขอโชคขอพึ่งบุญบารมีแม่ ไอ้ปู่กับย่าครับผม จั่งใดงวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปไหว้ปู่กับย่านำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ อวยพร อธิษฐานจิตไปนำกันนะครับเนาะ เพื่อจะให้ปู่กับย่าเพิ่นได้รับรู้ว่าเฮาได้มาแล้ว งวดนี้มาลุ้นโชค มารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผม มื้อนี้ผู้คนก็หลายคือเก่าครับ คนก็หลายคือเก่า เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะครับเนาะ เป็นวันหยุดก็เลย คนก็หลายครับ แต่ว่าคนก็หลายตลอดครับ บ่ว่าสิเป็นวันหยุดหรือวันบ่หยุด วันธรรมดา คนก็หลายครับผม เดี๋ยวไปไหว้ปู่กับย่านำกัน แล้วก็ไปรับโชคนำกันครับผม งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม สาธุ สาธุ
มื้อนี้เฮามาไหว้ปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ ขอโชคขอลาภ งวดที่แล้ว เลขจุดธูปได้ 213 เนาะ
213 แต่สาวแหม่มว่า 213 บ่มี ก็เลยเอาเป็น 218 หลายคนก็เข้ามา ก็เห็นก็ได้รับโชคเนาะ
งวดนี้เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิจุดธูปได้เลขตัวใดเนาะ บ่ว่าสิเป็นตัวใดก็ขอให้มีรางวัลเนาะ
งวดวันที่
1 ตุลาคม 2566 หมานๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ
เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันเนาะ แล้วก็ไปรับโชคนำกัน เดี๋ยวมารอลุ้นรับโชคไปนำกันนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 สาวแหม่มจะมาจุดขอต่องวดครับผม งวดที่แล้ว 213 แต่ว่าสาวแหม่มเพิ่นบอกว่า 213 เลขบ่สวย ต้องเป็น 218
แต่ว่ามื้อที่เฮามาจุดน่ะ มันก็เข้าฮานอยสามตัวตรงเลยเด้
รอบสุดท้าย ในวันเดียวกัน
231
แม่น เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันครับผม
เดี๋ยวเราไปถวาย
เดี๋ยวเบิ่งเลขแบงค์นะ
18
โอ้
1 187
187 ครับ 187 ครับ เลขแบงค์ครับ
เงินซื้อทางสวรรค์เนาะ หวย ให้ถูกหวย
187
เดี๋ยวสาวแหม่มสิจุดธูปเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ขอต่องวด
เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลา 2566 หมานๆ ปังๆ รวยๆ สามตัวตรงๆ
ไปหารอลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นตัวใด งวดที่แล้วครับ 213 หรือ 218 เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วสาวแหม่มเพิ่นบ่มัก 13 เพิ่นก็เลยซื้อ 218 ครับ เพิ่นก็ได้รับโชคเนาะ ได้โตดก็ยังดี ถือว่าปู่เพิ่นยังเมตตาลูกหลานครับ เลขธูปเพิ่น เดี๋ยวไปรอลุ้นนำกันนะครับเนาะ งวดนี้สิเป็นตัวใด
ขอให้เอฟซีและท่านผู้ชมโชคดีสุผู้สุคนค่ะ
มาไหว้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ งวดนี้สิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปดูเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม เลขธูปตัวแรกที่สาวแหม่มจุดขอปู่ หมายเลข 5 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 5 ชัดเจนครับ ชัดเจน หมายเลข 5 เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค บ่ว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด ถือว่าปู่เพิ่นให้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ เป็นผู้มอบให้ สาธุ สาธุ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมี ปู่กับย่ามอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง การค้าการขายก็ให้ขายดิบขายดี สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม สาวแหม่มจุดขอโชคครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม ครับ ขณะนี้เพิ่นมาร่ำถวายปู่กับย่าครับผม เพิ่นมาร่ำถวายปู่กับย่าครับผม ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่จากความศรัทธาล้วนๆ ครับผม ความศรัทธาล้วนๆ เนาะครับเนาะ แต่ไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับเนาะ ว่าเลขธูปสองตัว สามตัวจะเป็นตัวใด สาธุ สาธุ แต่ไปเบิ่งนำกันครับ เบิ่งเลขธูปสาวแหม่มนำกันครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม อ๋อ เลขธูปงามแฮงครับ 569 ครับผม 569 เนาะ แต่ว่าหางหม่องเลข 9 ขาดออกน้อยนึงนะครับผม หรือจะเป็น 560 ก็ได้นะครับ 569 หรือ 560 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้อีกเทื่อนึง สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ คิดอีหยังก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีปู่พญานาค ย่าพญานาค มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ สวัสดีครับ